ถ้าสงสัยหรือมีเรื่องให้ช่วยอันใด ก็บอกพวกอาตมาได้เสมอนะ
เออเออข้ายังไม่ค่อยรู้เรื่องที่นี่เท่าไหร่ ได้ของมาก่อนนี้ที่นี่แบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ที่ไม่ค่อยถูกกันงั้นเหรอ
ใช่แล้ว ทางด้านเหนือที่เป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์ นั่นคือคีรีสัพยา ดินแดนแห่งนักปราชญ์ผู้รอบรู้ ผู้นำของที่นี่คือโยมโซติส กับลูกสาวชื่อโยมมากี้
ที่นี่น่ะมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีน้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถรักษาโรคร้ายได้ด้วยนะขอรับ แต่ต้นที่เห็นอยู่ตอนนี้น่ะเป็นต้นไม้ต้นใหม่ที่ย้ายกลับมาปลูกไว้ที่เดิม ส่วนต้นเดิมน่ะตายไปนานแล้ว
ส่วนทางตะวันตกที่เป็นทะเลทราย และภูเขาหินแห้งแล้งก็คือผาตะวันดับ ดินแดนแห่งนักรบจอมพลัง ผู้นำของที่นี่ก็คือโยมปอเก้ผู้เก่งกล้า
เฮ้ยเจ้า เฮ้ยความหล่อไม่มากแต่ท่ายากเยอะ
ท่านปอเก้กับพี่มากกี้เขากำลังคบกันเป็นคู่รักอยู่ด้วยนะขอรับ
และฝั่งตะวันออกที่เป็นเมืองแพกลางน้ำก็คือทาราสวรรค์ ดินแดนแห่งความรื่นเริงสนุกสนาน ที่นี่ไม่มีตำแหน่งผู้นำแต่คนที่เป็นที่รักและนิยมชมชอบที่สุดก็คือโยมหลุยส์
เมื่อก่อนทั้งสามเมืองอาจจะขัดแย้งกันไม่ถูกกันก็จริง แต่ตอนนี้ทุกคนหันมาสามัคคีร่วมมือกันแล้วล่ะขอรับ เอาเลย